เอาละครับทุกคนก็เป็นอีกหนึ่งเกมในเกม เก้าสิบเก้า คืนในป่าที่พี่ซีได้พาซุปเปอร์แตงนะครับ นั่นก็คือสาวเถ่าใบมิ้นของเรานั่นเองนะฮะ สาวเถ่าคนนี้เขาอยากได้วันบนหัว เก้าร้อยเก้าสิบเก้า วันนะครับ ก็จัดให้ตามคำขอนะครับสำหรับซุปเปอร์แตงเรา <laughs> โอเค เข้าเกมมาแล้วนะครับ ก็ทำการตัดไม้นะครับ เอาไปทำการบดบดเพื่อที่จะสร้างแผนที่นะครับ แล้วก็ออกฟาร์มให้เรียบร้อยทุกคน นี่ครับ กระเป๋าเต็มแล้วทุกคนก็เอามาบดบดนะครับ อะไรที่เป็นฟืนนะครับ ก็เอาใส่กองไฟ นี่ครับ ออกฟาร์มแบบต่อเนื่อง เข้าสู่วันที่สามพี่ก็ยังฟาร์มอยู่ โอเค ฟาร์มไปเรื่อยๆ หน้าที่ของพี่ก็คือการสร้างฐานนะครับ ให้มั่นคงปลอดภัย แข็งแรง ต้านศัตรูได้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า วันนั่นเองนะฮะ ตามคำขอของสาวเถ่าซุปเปอร์แตงของเรานั่นเอง <laughs> โอเค โอเคทุกคนครับ ฟาร์ม ฟาร์มต่อ ฟาร์มต่อ ยาวๆ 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 นี่ฮะ วันที่ห้าไปแล้ว คือพี่ก็ทำอะไรไม่ได้นะ เพราะว่าพี่เลือกอาชีพที่เป็นอาชีพนักป้องกันฐานนะครับ เราก็ไม่มีอาวุธใช่ไหมล่ะ เราก็ต้องฟาร์มไปเรื่อยๆครับ ใครที่แบบมีอาวงอาวุธก็ไปลุยเอาก็แล้วกันนะฮะ แล้วก็เมื่อกี้เห็นใบเฟิร์นใช่ไหม ทางขวามือแล้วก็ทางซ้ายมือก็จะเป็นตัวละครนะครับ ที่พี่เอามาปั้นวันด้วยนะครับ เพื่อที่จะเอาไปแจกให้กับ เอฟ ซี ของช่อง SiiPlay นั่นเองทุกคน ก็คืออยากจะบอกว่าตัวละครที่พี่ปั้นมาตอนนี้นะครับ มีน้องๆเนี่ยสนใจที่อยากได้ อุ๊ย ขวานแดง อยากได้รับรางวัลนะ แต่พอพี่ประกาศผลรางวัลไปแล้วนะครับ ไม่มีใครมารับรางวัลซะงั้น เออ ตัวละครมันก็เลยค้างอยู่กับพี่ไงทุกคนเข้าใจไหม อย่างเช่นพี่ลงคลิปวันนี้นะครับ แล้วก็บอกว่าเออเนี่ยพี่มีไซบอร์กกับเอเลี่ยน เอ้ยพี่มีไซบอร์กกับแวมไพร์มาแจกใช่ไหม แล้วทีนี้นะครับ พอพรุ่งนี้พี่ลงคลิปอีกวันหนึ่งพี่ก็ประกาศผลใช่ไหม แต่ว่าไม่มีใครมารับรางวัลนะฮะ เออ ก็งงอยู่เหมือนกันนะฮะ <laughs> ไม่ติด อุ๊ย กล่องแดง อะไรวะนะ โอ้โห คุณนาย คือไม่มา ไม่ ไม่ติดตามผลประกาศเลยอ่ะ เออ เราก็พลาดโอกาสไปไง พวกเองเข้าใจไหม เออ เพราะฉะนั้นนะครับ ใครที่เล่นกิจกรรมของพี่นะครับ ให้ติดตามคลิปในวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับ ว่าตัวเองเนี่ยได้รับรางวัลจากกิจกรรมหรือเปล่า โอเคป่ะทุกคน มา ตอนนี้วันที่เก้าไปแล้วนะครับ พี่ก็ทำการฟาร์มต่อทุกคน ตอนนี้เด็กที่ช่วยเอาไว้ก็ ไม่ได้เอาเข้าฐานเลยนะ เพราะว่า เอฟ ซี เราเนี่ยต้องการวันบนหัว เก้าเก้าเก้า ใช่ไหม พี่ก็ต้องคำนวณแล้วว่า เฮ้ย เราจะต้องสร้างเตียง สี่เตียง ช่วยเด็ก สี่คน แล้วก็วางไปวันที่เท่าไหร่ใช่ไหม ตอนนี้ก็วันที่ สิบสี่ ไปแล้วนะครับ ก็วางเด็กเพิ่มอีกหนึ่งคน แล้วก็ ตัดไม้นะครับ รอจังหวะ รอเวลาวันเวลาที่สมควรแก่การ วางเด็กให้ครบ วางเตียงให้ครบแค่นั้นเองทุกคน นี่ครับ ไม่ได้ทำอะไรมาก ตอนนี้ก็คือแบบ ใกล้ละ ใกล้ ใกล้ได้เวลาวางเตียงวางเด็กแล้ว ก็สร้างตรงสร้างเตียงรอแล้วทุกคน นี่ ก็คือเกมนี้ก็ เอ่อ เกือบ <laughs> เกือบ เกือบก็คือแบบมีคาดเคลื่อนไปบ้างนะครับ แต่ก็ยังอยู่ในการควบคุม <laughs> นี่เป็นไง คุยไปอีก <laughs> อ่ะ ตอนนี้นะครับ วันที่ สิบแปด ไปแล้วนะ ก็ได้เวลา อันสมควรนะครับ แก่การวางเตียงแล้วก็วางเด็กแล้ว นี่ครับ มาละ วางเด็กคนที่สี่นะครับ แล้วก็ วางเตียงไปทุกคน อ่า นี่ครับ ก็หลังจากนี้มันก็จะคูณเก้า คูณเก้า คูณเก้าแล้ว ตอนนี้นะฮะ วันที่ ห้าสิบสี่ ทุกคน พี่ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะ แก่การที่จะ สร้างฐานนะครับ ไม้ก็มีอยู่ สี่ร้อย กว่าท่อนนะครับ สี่สี่สี่ เมื่อกี้นะฮะ ก็ทำการสร้างเขาเพิ่มมาก่อนแล้วกัน ตอนนี้ อ่ะ วางเขาเพิ่มขยายเขตแดนไปก่อนนะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ ก็ทำการ กวาดล้างไอ้พวกหญ้าพวกนี้นะครับ พวก ก้อนหินที่มันเกะกะ นี่แบบนี้เลยทุกคน ที่มันเกะกะเนี่ย ที่มันอยู่ใกล้ๆฐานเราอะ อันไหนรื้อได้ก็รื้อไป นี่ฮะ ทุบทิ้งให้หมด เวลาเราสร้างฐานเนี่ย มันจะได้แบบไม่รกหูรกตานะฮะ ก้อนหินพวกนี้ก็เอาออกได้เอาออกให้หมดครับ มันจะได้ดูโล่งๆนะครับ เวลาสร้างฐานออกมาได้สวยๆ นี่ครับ ก็ทำการวัดพื้นที่วัดระดับเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ก็ฐานที่พี่จะสร้างรอบนี้ก็จะเป็น ฐาน รูปร่างหน้าตาแบบเป็นสัตว์แล้วกันนะ เดี๋ยวเพื่อนๆดูกันเอาเองนะว่ามันคล้ายตัวอะไรนะครับ <laughs> มีคนตุยว่ะ อ่ะ เดี๋ยวค่อยไปช่วยแล้วกันเราสร้างฐานอยู่นะฮะ นี่ วัดมาให้เรียบร้อยครับ ตรงนี้ก็เป็นทางเข้านะครับ แล้วก็ทำการ วัดระดับตอนนี้จะ อุ๊ย อุ๊ย ใช้เวลาไป เจ็ดสิบห้า นาทีนะครับ สำหรับ เก้าสิบเก้า คืนในป่านะครับ สำหรับเกมนี้ อืมมันไม่ได้นะครับเราจะทำเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูไงแต่ว่า มันจะติ๊กกากบาทไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น เราต้องรื้อ เราต้องรื้อออกก่อนนี่ต้องรื้อพวกนี้ออกก่อน รื้อออกให้หมดนะครับอันนี้คือวางผิดนะ นี่เราต้องวัดแบบนี้ครับนี่แบบนี้ ดูดิว่ามันจะตรงหรือเปล่า โอ้ย พอได้พอได้อะลองดูอีกทีทุกคน นี่คือถ้าเราวัดแบบนี้นะครับเราวิ่งไปจนสุดมุมแล้วมันตรงนะครับก็คือวางได้เลยนะ นี่ฮะก็พอได้อยู่ครับก็วางไปเลยนี่แบบนี้ เป็นไง โอ้โหจินตนาการล้ำเลิศ นี่ครับ เราก็จะได้แล้วสี่เหลี่ยมคางหมู เห็นไหมเดี๋ยวเราจะไปวางอีกที่หนึ่งนี่ฮะก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ ทางซ้ายทางขวา เรียบร้อยโอเคก็จะได้ประมาณนี้นะครับมองจากมุมสูง นี่ฮะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาทำทางเข้ากันต่อทุกคน นี่ครับแล้วก็วางกำแพงชั้นที่สอง ช่วงนี้นะครับสร้างฐานก็คือแบบ ติดสร้างสองชั้นนะคือถ้าสร้างชั้นเดียวมันดูโหวงโหวงเหวงเหวงนะมันดูโลนโลนล้านล้านไงก็ไม่รู้นะ ก็คือถ้าทำกำแพงเนี่ยทำสองชั้นนะครับพี่ว่ามันจะดูแบบดูสวยกว่าดูมีมิติกว่าอะไรอย่างเงี้ยไหนๆก็สร้างฐานสุดแกร่งแล้วใช่ไหมเฮ้ยโอ้ย เนี่ยฮะ วันที่หนึ่งร้อยยี่สิบหก ฐานที่เราสร้างเอาไว้เนี่ยก็ตรงตามแบบแผนเป๊ะนะฮะเพราะว่าพวกลัทธิเนี่ยมันวิ่งเข้ามา หน้าฐานที่เราวางเอาไว้พอดีนะครับตรงหน้าฐานตรงนั้นอะเราก็จะเอาไปวางกับดักนะครับตามสูตรเออเฮ้ยมันส่องไฟฉายใส่ลัทธิทำไมวะ <laughs> อ่ะ ตาลุงมาก็มาซื้อของตกแต่งบ้านนะครับอันไหนอยากตกแต่งอะไรก็ซื้อไปทุกคนนี่ครับ อันนี้พลาดไม่ได้เลยเอาไว้ทำชั้น อาหารนะครับเอาไว้ทำเคาน์เตอร์อาหารนี่ตัวนี้ตัวนี้ นี่เอาไปตกแต่งหน่อยแล้วกันต้นไม้นะครับพงหญ้านู่นนั่นนี่โคมไฟ อ่ะซื้อไปครับ จะใช้ไหนก็ซื้อไปอ่าเป็นไงแล้วก็กลับมาแต่งฐานต่อทุกคนเอาให้สวย ไหนๆก็แต่งทั้งทีนะครับ ก็ฐานที่พี่ลงช่องไปก็จะมีอะไรวะที่สร้างไปก็มีฐาน ดาวแปดแฉกใช่ไหมแล้วก็มีฐานหกเจ็ดด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นฐานรูปหน้าสัตว์นะครับ เป็นไงมีใครชอบฐานไหนเป็นพิเศษบ้างลองคอมเมนต์บอกพี่หน่อยนะฮะ <laughs> อ่ะอันนี้ก็จะเสร็จแล้วทุกคน โอเค แต่งให้เรียบร้อยครับ ประมาณนี้ทุกคนนี่ เดี๋ยวเราทำการวางกำแพงชั้นที่สองกันเลยนะครับ อ่ะ วางไปก่อน แล้วค่อยมาแต่งเอาทีหลังทุกคน ครับวางให้สวยๆไปก่อนนะครับตรงไหนที่แบบมันดูแปลกๆตาก็ค่อยไปแต่งเสริมเอา มันจะได้ออกมาแล้วแบบสวยเช้งนะฮะ นี่ประมาณนี้ นี่ครับอ่ะวางไปไอ้ตรงนี้คือ ตรงข้างๆ เนี่ย โอเคสวยงาม อ่าฮะ แล้วก็เดี๋ยวแต่งตรงนี้ใหม่ทุกคนตรงนี้มันดูแปลกๆใช่ไหมแล้วก็เอาออกนะครับแล้วก็วางใหม่แค่นั้นเอง วางให้เหมือนกันทั้งสองข้างครับ เป็นไงจินตนาการล้ำเลิศ สุดจัด ไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวง <laughs> นี่ครับ มองจากมุมสูงอ่ะเดี๋ยวเรามาวางกำแพงไม้ตรงนี้ต่อก็ทำการวัดให้เรียบร้อยนะฮะตรงนี้ พื้นที่มันไม่เท่ากันก็ต้องวัดแบบว่า อ่าลากก่อนว่าเฮ้ยถ้าเราลากจาก จุดเริ่มต้นถึงจุดจบเนี่ยมันจะซ้อนกันไหมนะครับก็ลากดูดีๆ นี่เป็นไง ก็มีเอียงบ้างเล็กน้อยถึงปานกลางนะฮะแต่ก็ไม่มากไม่น่าเกลียด ต่อมาก็วางกับดักครับป้องกันพวกลัทธิแล้วจังหวะนี้พวกลัทธิบุกด้วย อ่ะ หลังจากที่แบบว่าเราปล่อยเวลาล่วงเลยมาถึงสองร้อยวันเว้ยทุกคน โอเคกับดักเราก็ยังวางไม่เสร็จนะฮะ ลัทธิก็บุกว่ะเดี๋ยวหลบก่อน <laughs> โอเคกับดักเรายังไม่ได้อัปเกรดเลยมันก็มาชนแล้วเนี่ยดูดิ ชนตุยเรื่อยๆเลยทุกคน อ่ะ น่าจะหมดแล้วฮะทำการวางต่อ เดี๋ยวค่อยอัปเกรดแล้วกันสำหรับตัวกับดัก เนี่ยพี่ก็ไม่รู้ว่าพวกศพพวกนี้นะครับมันตุยแล้วใช่ไหม แล้วมันทับกับดักเราอะแล้วมันมีเสียงดังจิ๊ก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 แบบเนี้ยเหมือนกับมันมีตัวอะไรชนกับดักเรื่อยๆอะถ้าปล่อยไว้นานๆเนี่ยกับดักเราพังหรือเปล่า น้องๆคิดว่าไงลองคอมเมนต์บอกพี่หน่อยนะเพราะว่าตรงนี้พี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เนี่ยเห็นไหมมันมีเสียงจิ๊ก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 แบบมีตัวอะไรแบบชนกับดักเราอยู่ตลอดเวลานะฮะ เออน้องๆคิดว่าถ้าปล่อยไปนานๆเนี่ยกับดักเราพังไหม เอออันนี้คือน่าคิดเหมือนกันนะ นี่ครับ ตอนนี้ก็ทำการอัปเกรดกับดักไปที่เรียบร้อยทุกคน กับดักเราก็เยอะอยู่นะอยู่ได้แน่นอนครับแบบไม่ต้องปิดฐานนะฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เก้าเก้าเก้าวันอยู่ไปเลย <laughs> อ่ะ ตอนนี้นะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับฐานของพี่เนี่ยก็คือการสร้าง เคาน์เตอร์อาหารนั่นเองทุกคนนี่ครับ เคาน์เตอร์อาหารเป็นอะไรที่แบบว่าจะขาดไม่ได้เลยนะสำหรับฐานของพี่นะครับ มันเป็นจุดขายเลยก็ว่าได้นะครับอ่ะ อันนี้สร้างแบบใหม่ทุกคน เอาแบบนั่งได้นะครับเออนี่นี่นี่ประมาณนี้แล้วกัน หวังว่าจะชอบกันนะเคาน์เตอร์อาหารเคาน์เตอร์นี้นะฮะ นี่เป็นไง เคาน์เตอร์นี้ก็พี่ได้ทำการแคปรูปนะครับแล้วก็เอาไปโพสต์ไว้ที่ ช่อง YouTube นะครับก็มีคนมากดไลค์ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ไลค์เลยนะที่พี่ถามว่าเที่ยงนี้ทานข้าวกันหรือยังใช่ไหมเออ ทำเป็นเล่นนี่ครับมาวางอันนี้ต่อแปลงแครอทอ่า เดี๋ยวรอตาลุงมาขายของครับเดี๋ยวไปซื้อต่อนี่ไงตาลุงมาขายพอดีนะครับ ซื้อไอ้นี้มาอีกนะครับไอ้นี้ไม่พอแล้วก็ต้นไม้นะฮะพุ่มหญ้า โอเคเขียงก็มานะครับอ่ะ อ่ะเอามาวางต่อทุกคนนี่เป็นไง นี่ครับเอาเก้าอี้มาวาง นี่เป็นไงทุกคนเชิญครับเชิญนั่งเชิญนั่งเป็นไงนั่งได้สองคนคือเรามาเล่นสามคนไงแล้วพี่ก็ยืนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมนี่เป็นไงลูกค้ามาครับทำอาหารโชว์เลย โอเค ใส่โคมไฟต่อนะฮะ หน้าปากทางเข้าฐานเรา แล้วก็ตกแต่งไฟตามกำแพงทุกคน นี่วางไปครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นบ่อน้ำเล็กๆนะครับพี่ก็ได้ทำการ สร้างพื้นที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับ ตกแต่งไปนิดๆหน่อยๆนี่วางไปครับซื้ออะไรมาได้ก็ไปแต่งครับมันจะได้ดูแบบ สวยงามเพราะว่า เอ่อสาวเฒ่าเราเนี่ยซุปเปอร์แตง <laughs> ซุปเปอร์แตงเรานะครับก็ต้องอยู่เป็นพันวันน่ะ โอเค วางเก้าองเก้าอี้ให้เรียบร้อยครับ แต่งไปเรื่อยๆ เพลินมากบอกเลยการแต่งฐานรอบนี้นะครับ แต่งไปเรื่อยๆครับ หวังว่าน้องๆนะฮะจะชอบกันนะสำหรับการแต่งฐานรอบนี้นะมานี่วางป้ายหน้าฐานทุกคน กระโดดนิดนึง โอเค อยู่ในจุดที่เราต้องการพอดีนะครับเป็นไงเก้าสิบเก้าวัน <laughs> ไม่ใช่ เก้าเก้าเก้า เดย์นะครับอ่ะ เราก็มาประดับโคมไฟบนฐานต่อทุกคน นี่ครับวางไปเรื่อยๆคิดอะไรออกพี่ก็ไปวางอ่ะ คนเล่นก็น่าจะแหลกอ่ะจังหวะเนี้ย <laughs> เล่นในมือถืออ่ะ ดีครับ วางต้นไม้ต่ออ่ะ ตาลุงมาขายของพี่ก็ไปซื้อทุกรอบนะฮะ คือแบบตั้งหน้าตั้งตารอตาลุงมาขายของเลยนะ นี่ฮะ มีโรงทานด้วยเห็นไหมนี่ฮะเขียนป้ายไว้ <laughs> โรงทานเออ นั่งชิลเลยไปกะ เออจุดนี้คือแบบ เอาได้เลยนะแบบเหนื่อยก็พักมานั่งแอคอยู่ตรงนี้เลยตอนนี้ <laughs> อ่ะและตอนนี้นะครับก็เข้าสู่วันที่สามร้อยแปดสิบเจ็ดทุกคนก็ได้ทำการสร้างโรงนอนไปที่เรียบร้อยนะครับอันนี้คือโรงนอน ของ ฐานนี้นั่นเองนะฮะ เป็นไง เรียบร้อยแต่งอะไรอีกวะเนี่ย เออนี่นี่นี่ เราเอาเหล็กทั้งหมดนะครับมาสร้างเป็นสายล่อฟ้าทุกคน แล้วก็เอาสายล่อฟ้าพวกนี้นะครับ แต่งฐานด้วยเป็นไง โอ้วางกันมันมากครับปอกปักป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 กปัก ฟาร์มอย่างเหนื่อย ดูดูวาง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 เป็นไง โอ้โห เป็นฐานที่แบบ สะท้อนแสงด้วยนะไอ้สายล่อฟ้าเนี่ย โอ้โหสุดจัด มาวางไว้ข้างหน้าอีกนะฮะสายล่อฟ้ามันเหลือ <laughs> โอเค แล้วก็ตั้งป้ายตรงนี้นะครับ เขียนไป เป็นไงทุกคน ที่พักผ่อนหย่อนดาก <laughs> โอ้ สุดจัด นี่ฮะ มองจากมุมสูง ใช้เวลาสร้างนะครับ ใช้เวลาตกแต่ง สี่ร้อยห้า วันนะฮะ ฐานนี้ พวกลัทธิก็วิ่งเข้ามาตามสเต็ป มันเข้ามาไม่ได้ เห็นปะ เข้ามาได้ที่ไหน นี่ครับ ฐานสุดแกร่ง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คืนนะครับ แล้วก็นี่พี่มาสร้าง เอ่อ เครื่อง เครื่องชุบนะครับ กัน เอฟ ซี ตุยเอาไว้ แล้วก็เดี๋ยวเปิดเครื่องไว้ด้วยแล้วกัน นี่นี่ อันนี้เครื่องข้ามเวลาอยู่ตรงนี้ครับ นั่งตกปลาก็ว่างๆก็อย่าลืมกดข้าม ข้ามคืนด้วยแล้วกันนะฮะ อ่ะ ก็ใช้เวลาเกือบ ห้าร้อย วันนะครับ อยู่เป็นเพื่อนกับ อ่า เอฟ ซี ซุปแตงเรานะครับ สำหรับฐานนี้นะฮะ เดี๋ยวพา เดินดูอีกสักหนึ่งรอบก่อนจากลาแล้วกันทุกคน
ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับสร้างฐานสุดแกร่งนะครับให้กับ เอฟ ซี ให้อยู่รอดถึง หนึ่งพัน วันโดยไม่ต้องปิดฐานทุกคนนะครับ กับดักของเราก็อยู่ประมาณ สิบสาม แปลนทุกคนนะครับ ก็ ถึกทนอยู่นะ เนี่ยชั้นแรกยังไม่เสียเลยทุกคนนะครับ เราวางตั้งแต่วันที่ร้อยกว่าใช่ไหมอ่าแล้วเข้ามาดูในตัวฐานเลยครับ <laughs> นี่เป็นไง ลงนอน โคตรเฟี้ยวอ่ะฮะ นี่ก็กองไฟนะครับ ผ่านเลย ไอ้นี่คือโต๊ะทานอาหารทุกคนนั่งชิลแล้วเป็นไง อ่ะฮะ เป็นไง มีเก้าอี้เก้าอี้ให้นั่งครับ นี่นี่ภูมิใจนำเสนอจุดนี้เลยทุกคน บาร์บาร์บาร์นะครับ โรงทานเป็นไง มีป้ายลัทธิกอดคอด้วย <laughs> หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา ต้องการทานอะไรครับ <laughs> เนี่ยเห็นปะเฮ้ยเฟี้ยวนะ อีกคนนึงมานั่งตรงนี้นะครับ คือถ้าเล่นกันสี่คนใช่ไหมพี่ก็จะทำรูเนี่ยสี่ สี่ สี่รูนะครับ เอาไว้นั่งกันแบบนี้เลยทุกคน เป็นไง ยังแจม เออ นี่นี่มีหัวกวางด้วย เนี่ย จุดเก็บอาหาร แล้วก็ตรงนี้ เฮ้ย เอามีคนหิวตุย โอ้มีคนหิวตุย โอ้ไปเกิดแล้วครับ ไปเกิด <laughs> อ่ะ ตรงนี้นะครับ เครื่องขุดเจาะรับงานนะครับ ให้มันยิงเข้ากองไฟได้เลยทุกคน อันนี้ก็ ปรับสภาพอากาศ อ่า อันนี้ก็เครื่องชุบเมื่อกี้ อ่ะ กดชุบใหม่ โอเค ประมาณนี้ทุกคนในฐานพี่นะครับ ฐานนี้ เป็นไง โคตรเฟี้ยว นี่ฮะ จุดตกปลาทุกคน จุดพักผ่อนหย่อนใจนะฮะ ที่หย่อนดาก <laughs> นี่เป็นไง นั่งตกปลาตรงนี้ได้แบบชิลๆนะครับ ทำมาให้แล้ว อุ๊ย กลางคืนว่ะ โอเค ข้ามเวลาเลยครับ นี่ตกปลาชิลๆตรงนี้นะครับ สามารถข้ามเวลาได้ด้วยนะฮะ เป็นไง มีถังใส่ปลาให้ด้วยทุกคน นี่ครับ ตกปลาอยู่นะครับ ถังใส่ปลานะฮะ เป็นไง โอ้ บรรยากาศตรงนี้โคตรแจ่มนะฮะ นี่นี่ โอ้โห โคตรเฟี้ยว นี่ฮะดูรอบๆดูรอบๆโอ้โหตึงจัด <laughs> เอาจริงสร้างไปสร้างมาก็เพลินมากเลยนะสำหรับเกม เก้าสิบเก้า คืนในป่านะครับอันนี้ก็คือแบบอยู่ที่จินตนาการนะครับอยู่ที่ความคิดสร้างสรรค์ของน้องๆเลยนะครับนี่เป็นไงฐานพี่โอ้โหเสาเสาล่อฟ้าทุกคนดูดินี่ฮะเป็นแผงเลยดูดิ <laughs> โคตรตึงนี่ฮะอ่าดูรอบๆดูรอบๆฐานของพี่มันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูนะฮะเดี๋ยวให้ไปดูบนกำแพงอีกทีหนึ่งนี่สร้างเป็นหน้าสัตว์นะฮะสำหรับฐานนี้นะฮะอยู่ให้รอด เก้าสิบเก้า เก้า นะ เก้าเก้าเก้า เดย์ ใช่ไหมอ่ะนี่ครับมียันข้างหน้าทุกคนโอ้โหตึงเกินพี่ชายนี่ฮะเดี๋ยวขอแชะตรงนี้นิดนึงได้ไหมขอแชะหนึ่งรูปมันสวยเกินห้ามใจนะครับขอภาพถ่ายหนึ่งภาพโอ้โหเรียบร้อยฮะดีดูโอ้โหอย่างตึงเซฟด้วยไปดูข้างในต่อครับเดี๋ยวพาขึ้นไปดูบนกำแพงปั๊บขึ้นไปปั๊บนี่เป็นไงบนกำแพงนี่ครับไฟล้อมรอบกลางคืนคือแบบสว่างมากนะครับโคตรสวยมันสวยได้จากไฟไงทุกคนนี่ฮะรอบๆประมาณนี้ต้องหาที่สูงไอ้อันนี้น่าจะสูงพอนะขึ้นได้ปะเราจะขึ้นได้ปะอ่าขึ้นมาได้แล้วทุกคนมองจากมุมสูงเนี่ยฮะสภาพเป็นอย่างนี้เป็นไงเฟี้ยวไหมโอเคทุกคนก็ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวพี่ออกตัวนี้แล้วอืมแล้วก็เดี๋ยวจะไปดูไอตัวที่มันอยู่ในตู้แล้วกันนะครับเพราะว่าตัวนี้ก็เป็นตัวที่สามนะครับที่จะปั้นวันแจก เอฟ สี่ นั่นเองทุกคนก็จะมีอาชีพไซบอร์กแล้วก็แวมไพร์อยู่ในตัวนะครับก็อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะครบ หนึ่งพัน วันหรือเปล่านะครับสำหรับการไม่ปิดฐานแล้วก็กับดักแค่สิบสามแปนทุกคนไปแล้วทุกคน